สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเป็นวิชาศิลปะนะคะมาดูกันนะคะสำหรับรูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปนกขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ ถ้าให้รูปไปแบบนี้นักเรียนอาจจะคิดว่าคุณครูให้ระบายสีเฉยๆใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ ครูให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเส้น ก็จะมีเส้นอะไรบ้างคะ ก็จะมีเส้นหยัก เส้นโค้ง เส้นตรงใช่ไหมคะ แล้วก็เส้นทะแยงใช่ไหมคะทีนี้สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนทำก็คือ ไม่ใช่ระบายสีนะคะ แต่เป็นการเอาสีนะคะ มาขีดขีดเส้นอาจจะเป็นเส้นตรงก็ขีดขีดไปให้เต็มรูปนั้น อาจจะเป็นเส้นหยักก็ขีดไปนะคะ อาจจะเลือกสีที่แตกต่างกันเพื่อให้เกิดความสวยงามมากเพิ่มขึ้น โดยที่ครูมีข้อจำกัดอยู่ว่าให้นักเรียนนะคะ เลือกทุกเส้นมาขีดนะคะ ให้ครบทุกเส้น ก็อย่างเช่นอาจจะเป็นเส้นตรงก็ต้องมีเส้นตรง มีเส้นปะ เส้นโค้ง เส้นทะแยงมีมาให้หมดเลยนะคะถ้าใครระบายสีมานะคะครูจะถือว่านักเรียนไม่ได้ดูคลิปการสอนนะคะ